สวัสดีค่ะพบกับช่องพังทับทิมชาแนลนะคะ บรรยากาศตอนเช้าจ้านะคะ พี่ดาวใจของเรานะคะ อีกเชือกนึงนะคะ ก็มาอาบน้ำนะคะ ตอนเช้าจะไป ผูกไว้ในป่านะคะ พี่ดาวใจของเรานะคะ อายุ 29 ปีค่ะนะคะ สวัสดีนะคะ นะคะ พี่ดาวจะไปป่าแล้วนะคะ ไม่ได้เอามาไลฟ์นะคะ เพราะว่าพ่อควานคนเดียวนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปชมป่านะคะ กับพี่ดาวนะคะ ก็ฝากแม่แม่เมตตาด้วยนะคะ เยี่ยมมากๆเลยนะคะ ผลไม้ไม่หมดมาหลายวันแล้วนะคะเมื่อวานก็ได้ทานแค่5ตะกร้านะคะ เมตตาน้องทับทิมพี่ดาวใจด้วยนะคะแม่แม่จ้านะคะ เยี่ยมมากเลยนะคะ พี่ดาวก็มาอาบน้ำก่อนนะคะ หลังจากที่ได้ทานผลไม้แล้วนะคะ ก็ขอขอบพระคุณคุณแม่เอเคนะคะ ที่ท่านได้เมตตาน้องทับทิมพี่ดาวใจนะคะ ตลอดเลยนะคะ วันนี้เราก็จะไปกับพี่ดาวนะคะ ไปดูที่พี่ดาวอยู่นะคะ เพราะว่าพี่ดาวก็ไม่มีร่มนะคะ ไม่มีบ้านนะคะ ร้อนนะคะ ไปเที่ยวชมป่ากับพี่ดาวนะคะ ว่าจะน้องทับทิมเดินนะคะ ก็ยังไม่ได้เดินนะคะพ่อควานยังไม่ค่อย ดีขึ้นนะคะ ก็เลยยังไม่ได้เดินนะคะ ไปดูพี่ดาวกันก่อนดีกว่านะคะ เดินไป เที่ยวชมบรรยากาศนะคะ รอบๆสวนช้างกระทิงลายนะคะแม่ๆจ๋า ก็หาคะแนนนะคะ ซ่อมแซมบ้านให้น้องทับทิมนะคะ ก็ยังขาดอีก 5,500 คะแนนนะคะ แม่แม่จ๋าเงียบมากๆเลยนะคะ หลายวันแล้วนะคะ เมื่อวานก็ได้ทานแค่ห้าตะกร้านะคะ น้องช้างสองเชือกค่ะ อยู่ในป่านะคะ เพราะว่าพี่ดาวไม่มีร่มนะคะ ก็เดินไกลนะคะ ก็จะไปอาศัยร่มไม้นะคะ ตอนเย็นค่อยเอาออกมานะคะ วันนี้พ่อควานไม่ได้ไปเอาต้นสับปะรดนะคะ พอแล้วก็เดินนำมันนี่แหละ พี่ดาวเดินเร็วมากๆเลยนะคะ เดินไม่ทันพี่ดาวเลย เดี๋ยวเราจะไปรอพี่ดาวอยู่ฝั่งนั้นนะคะ เพราะว่าพี่ดาวเข้าป่าไปนะคะ แม่ควานเข้าป่าไปกับพี่ดาวไม่ได้นะคะ ป่านะคะ บรรยากาศข้างๆที่พี่ดาวจะไปอยู่นะคะ ไหนนะคะ พี่ดาว พี่ดาวอยู่ในป่านะคะ ลัดป่ามานะคะ เพราะว่ามันเป็นที่ที่เขาปลูกต้นไม้นะคะ อ๋อ พี่ดาวอยู่นู่นนะคะ แม่ควานเดินมา แม่ควานมารอพี่ดาวนะคะ เพราะว่าพี่ดาวเข้าป่ามา
เออ ไปปลูกใส่ฮ่มไว้ซื่อดอก ทางในบ่มีหญ้าดอก มันบ่มีฮ่มอยู่ น้ำเย็นอยู่นี่
จ้า น้องหมาหมูตุ๋นนะคะ เพื่อนน้องทับทิมนะคะ เรามีหมาอยู่หนึ่งตัวนะคะ มากับพี่ดาวด้วยนะคะ เดินไกลมากๆ เลยพี่ดาวเข้าป่า เข้าป่าลึกนะคะ จ้านะคะ ถึงแล้วนะคะ พี่ดาวนะคะ ตรงป่าแม่ควาน <laughs> ก็เข้าป่าไปกับพี่ดาวไม่ได้นะคะ ก็ขอสวัสดีแม่ๆ นะคะ จ้านะคะ เข้าไปกับพี่ดาวไม่ได้นะคะ เพราะว่าพี่ดาวต้องอาศัยร่มในป่านะคะ ก็ขอฝากแม่ๆ ด้วยนะคะ เราส่งพี่ดาวถึงที่นี่นะคะ ก็ขอฝากแม่ๆ พ่อๆ นะคะ เมตตาน้องทับทิมพี่ดาวใจด้วยนะคะ หลายวันแล้วนะคะ คะแนนที่ได้นะคะ ก็พอได้ซ่อมแซมบ้านนะคะ ก็ได้ค่าอาหารต้นสับปะรดนะคะ ให้น้องทับทิมพี่ดาวใจได้ทานนะคะ แต่ละวันนะคะ ได้จ่ายค่าเช่าที่เช่าบ้านด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องเช่าด้วยนะคะ ปางเปิดแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่มีลูกค้านะคะ เขาก็ไม่ให้เงินเดือนเรานะคะ ก็ขอฝากแม่ๆ พ่อๆ ด้วยจ้านะคะ พี่ดาวก็ถึงแล้วนะคะ อยู่ในร่มไม้นะคะ ตอนเย็นถึงจะออกไปนะคะ ก็ขอสวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีจ้านะคะ